หลักการสำคัญของการแก้ไขปัญหาความยากจนแบบบูรณาการของจังหวัดชัยภูมิ คือ คนจนที่อยากพ้นจน และต้องแก้ไขปัญหาเป็นรายครัวเรือน ตามแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยเน้นไปที่กลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการพัฒนาตนเองเป็นลำดับแรก อำเภอแก้งคร้อได้ดำเนินงานแก้ไขปัญหาความยากจนของครัวเรือนยากจนเป้าหมายที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท.และผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบที่แจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือโดยบูรณาการการทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินงานส่งเสริมสนับสนุนและให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจนและผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบซึ่งนายทรงศิลป์ชื่นเมืองปักนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ได้กล่าวถึงบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้สร้างอาชีพให้กับครัวเรือนยากจนครัวเรือนหนี้นอกระบบเด็กนักเรียนและประชาชนทั่วไป
ด้วยศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของบ้านหนองแกหนองโน ก็ในส่วนทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่คณะทีมงานผู้บริหารก็ได้จัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่ง มาสนับสนุนในการสร้างศูนย์เรียนรู้นี้เกิดขึ้นเพื่อให้ ชาวบ้านหนองแกหนองโนได้ ท่านนายอำเภอมนูญสร้อยพลอยท่านนายอำเภอเก่านะครับแต่ตอนนี้ท่านได้ย้ายไปที่อำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมท่านเคยบอกว่าถ้าเราทำศูนย์เรียนรู้ตัวนี้เกิดขึ้นศูนย์เรียนรู้ตัวนี้จะเป็นเปรียบเสมือนกับบ่อน้ำมันของ บ้านหนองแกหนองโนเลยทีเดียวก็ในส่วนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ก็ได้ลงมาสนับสนุนด้วยงบประมาณส่วนหนึ่งแต่ แรงงานในการดำเนินการจะเป็นของชาวบ้านบ้านหนองแกหนองโนทั้งหมดโดยไม่ได้จ้าง
นายเทวิน ฉิมพลี อยู่บ้านเลขที่ หกทับสี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองไผ่ อำเภอแก้งคร้อ ประกอบอาชีพขายพืชสมุนไพร ซึ่งเป็นผู้ประสบปัญหาหนี้นอกระบบ ได้เล่าถึงสาเหตุของการเป็นหนี้ และแรงจูงใจในการเข้าร่วมโครงการ
ชื่อนายเทวินฉิมพีครับ ผมเป็น หนี้นอกระบบเกี่ยวกับโครงการ หนี้นอกระบบของรัฐบาลชุดที่แล้ว สาเหตุที่ผมไม่สามารถชำระ หรือหนี้ได้ เนื่องจากธนาคารไม่อนุมัติ เพราะว่าผมไม่สามารถที่จะเดินบัญชีได้ตามเป้าก่อนที่จะกู้พอดีมีโครงการเกี่ยวกับ บัญชีครัวเรือนนะครับของทางอบต.หนองไผ่ กับผมก็เลยได้เข้ามาเป็นสมาชิกเพื่อที่จะ แก้ไขการปรับรายรับรายจ่าย ให้สมดุลเพื่อเพื่อเพื่อที่จะให้เหลือ เงินมาชำระหนี้ ในจำนวน วงเงิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านหนองแกจะสนับสนุนให้นายเทวินเข้ามาเรียนรู้การผลิตพืชสมุนไพรณจุดเรียนรู้ฐานคนสมุนไพรพร้อมทั้งให้นำสมุนไพรมาจำหน่ายที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านหนองแกทั้งนี้นายเทวินมีรายได้จากการขายพืชสมุนไพรเฉลี่ยวันละ หนึ่งพัน บาทและได้กำหนดแผนการชำระหนี้สินให้หมดสิ้นภายในระยะเวลา สาม ปี นางสุพรรณีฐานวิสัยผู้ใหญ่บ้านหนองแกและเป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบบ้านหนองแกได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคือเพื่อให้ประชาชนและชุมชนสามารถแก้ไขปัญหาความยากจนและหนี้สินได้ด้วยตนเอง
ค่ะ ดิฉันนางสุพรรณีฐานวิสัย ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแกหมู่ที่สี่ตำบลหนองไผ่ แล้วก็เป็นประธานศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ของบ้านหนองแก ซึ่งได้ผ่านเวทีประชาคม เห็นมติเห็นชอบในการ จัดที่ทำกินให้กับครัวเรือนที่ไม่มีที่ทำกิน มีเก้าราย โดยเฉพาะนายขานดวงจันดีเป็นประธานกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ นะคะซึ่งนายขานดวงจันดีเป็นวิทยากร ถ่ายทอดความรู้ในการปลูกผักปลอดสารพิษให้กับ จำนวนแปด แปดราย ซึ่งมีครอบครัวนางหูคำศรีทา เป็นครอบครัวหนึ่งที่ตกเกณฑ์จปท ก็ซึ่ง พอมีการปลูกผักปลอดสารพิษในครอบครัวของ นางหูคำศรีทาก็ผ่านเกณฑ์
ในขานดวงจันดีอายุ หกสิบสอง ปีไม่มีที่ดินทำกินเคยประสบปัญหาหนี้นอกระบบจำนวน หนึ่งแสน บาทได้รับโอกาสจากเวทีประชาคมบ้านหนองแก่จัดสรรที่ดินทำกินประมาณหนึ่งงานปลูกพืชผักปลอดสารพิษในพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงและเช่าที่นาทำกิน สิบ ไร่สามารถปลดหนี้สินได้สำเร็จปัจจุบันเป็นประธานกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ
ผมนายขานดวงจันดี เป็นประธานกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ อยู่ที่นี่พอได้ รับจากประชาคมจากหมู่บ้านทั้งสองหมู่บ้าน ได้ให้ปลูก แล้วก็ เลยได้มาทำปลูกได้ ได้ปีหนึ่งสองปีแล้วก็ได้ใส่หนี้ธกสหมด
นางฮูคำศรีทา อายุ หกสิบหก ปี และสามีคือ นายประสงค์จอกเงิน อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี เป็นครัวเรือนยากจนที่มีรายได้ต่ำกว่าเกณฑ์จปท ไม่มีที่ดินทำกิน ได้รับโอกาสจากเวทีประชาคมบ้านหนองแก สร้างบ้านเอื้ออาทรให้ โดยมีส่วนราชการต่างๆในพื้นที่สนับสนุนงบประมาณ พร้อมทั้งได้รับการจัดสรรที่ดินทำกินประมาณหนึ่งงานได้รับการถ่ายทอดความรู้การปลูกผักปลอดสารพิษจากนายขานดวงจันดีประธานกลุ่ม
ขายผักอยู่สวนมือละสี่สิบบาทมือละหกสิบบาทขายอยู่ศูนย์กันดูนัดกันสองร้อยหกสิบบาท
นางฮูและสามีมีรายได้จากการขายผักปลอดสารพิษเฉลี่ยวันละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทนอกจากนี้ยังมีรายได้จากการเก็บของเก่าขายครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุรวมสองคนเดือนละ หนึ่งพัน บาท โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบครัวเรือนยากจน คือ คุณพนิดา วรรณทวี ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่ เป็นผู้ให้คำแนะนำ ร่วมจัดทำบัญชีครัวเรือน และวิเคราะห์ข้อมูลรายรับรายจ่าย
ก็จะให้รู้จัก ตนเองนะคะ รู้ว่ารายรับรายจ่ายของตนเองเป็นยังไงบ้างค่ะ จะได้มาช่วยวิเคราะห์ในการ รับจ่ายของครอบครัวนะคะ สอง ช่วยในการวางแผนบริหารจัดการเรื่องเงินนะคะ ในส่วนของการทำบัญชีครัวเรือนนะคะ สำหรับ ทีมงานนะคะ ก็จะช่วยในการติดตาม ติดตามมา ทุกระยะนะคะ เพราะว่าบัญชีครัวเรือนนี่ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ไขปัญหาความยากจน แล้วก็รู้จักตนเองมากขึ้นค่ะ จดแล้วไม่จนค่ะ